ด้านล่างก็มีของขายนะเนี่ยมีร้านค้ารับคนละครึ่งด้วย
อ๋อ
เม็ดทานตะวันก็มี
เห็ดเห็ดเห็ด
เห็ดเขย่า แมลงทอดมีข้าว มีรถ ATV ด้วย
ไม่น่าวันนี้นะเนี่ยดูเสื้อเครื่องห้อง
เสียค่าข้าวคนละ30มีขนมจีบด้วยโอ้ ขนมจีบซาลาเปาชาเขียว
ไม่สิ
ฮะ
ไปหนึ่ง
ผู้ใหญ่สี่นอกนั้นเด็ก ญี่ปุ่น ผู้ใหญ่สี่เด็กห้า จ่ายค่ารถไปเลยไหม จ่ายเลยก็ได้
ประมาณไหนคะ
ฮะ
อยากขอดูเด็ก
นั่นเด็กนิดเดียว
เอาเด็กตัว
นี่นิดเดียวเอง
เด็กที่ไปโดนแล้ว10 บาท2 คนเอาไม่ใช่จากททใช่ไหมคะ
เอาเด็กไป20 บาทพอ4 4 16
ให้คิดค่ารถกลับไปเลยจะได้จ่าย
ผู้
กลัวล่มไหมเนี่ย
โอ้ อันนี้สูงนะ
กลัวล่มไหมเนี่ยมากลางอ่ะ
ไม่เป็นไร แดดก็ แดดแรงแต่ลมก็แรงก็เย็นดี
กลัวล่ม
เย็นดีอยู่ โอ้ทุ่งกว้างนะ
นี่หนาว
นี่เหรอนี่คุณลำยองเหรอ นี่เจ้าของไร่เหรอ นี่ ทำไมไม่ยิ้มอ่ะ สวย ฮะ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย เฮ้ย ฮะ
ไม่เราไปยืนเข้าตรงไหนเนี่ย
ฮะ เอาจริง โอ้มีจุด หลายจุดนะโอ้ย
นู่นเนี่ย ที่มันชอบ
เออ ไปเรื่อยๆ Amazing จุดชมวิว
เพราะว่ามันต้อง
เช็คอินหลายจุดอยู่นู่น
สูงกว่า มันสูงกว่าโออีกนะ
นู่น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 มีบันไดสวรรค์ด้วย
มันสูงกว่าโออีกนะ
ใช่ มันสูงนะ มันน่าจะต้องขึ้นไปดูข้างบนน่ะ ดูจากข้างล่างนี่คือแบบว่า
นี่ไง
เรา มันสูงกว่าหัว
แค่นี้อ่ะ
มันมองไม่เห็น โอ้นี่ลมแรงมากเลย ว้าว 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 ละลานตาเลยอะขึ้นมาชมคน
เขาถ่ายแนวนอนหรือแนวตั้ง
แล้วแต่เลย เมื่อกี้เราลงมาจากตรงนั้นใช่ไหม น่าจะใช่นะ ตรงนู้นอะ ยอดเขา เดินตรงมาโอ้ยสวย สวยจริง สวยจริง ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยอะ บันไดหัวกุด โอ้ลมแรง จะปลิวไหมเนี่ย พอได้เสียวนะทำไปเล่นไป แต่มันสวยนะอ๋อ ลมแรงด้วย ตัวเล็กด้วย <laughs> จะปลิวเอา นี่หนึ่งจุด
น่าจะได้
โอ้นี่แนวญี่ปุ่น
ลูกทำลูกมาแบบ
เดินผ่านมาถึงครึ่งทาง จุดนี้ก็มี บันไดอีกหนึ่งจุด แต่จริงๆเนี่ยโอ้ขึ้นไปถ่ายครึ่งหนึ่งก็ได้เนี่ย ไปนั่งถ่ายตรงเนี้ยเพื่อที่จะเอา วิวทานตะวัน นู่นก็มีอีกหนึ่งบันไดนะ
เนี่ยขอยืมบันไดขึ้นมาถ่ายดูนะ
<laughs> นี่บันไดพี่เขา <laughs> พี่เขาพกมาเอง ยืมพี่เขาถ่ายได้ปะ <laughs> มันเดินไปเรื่อยๆมันก็โอเคนะ ด้วยความที่ว่าวันนี้มัน อากาศเย็น มันเลยไม่รู้สึกว่ามัน
รู้สึกดีหน้าไหม้หมดแล้ว
ร้อน มันไม่รู้สึกร้อนทรมานแต่ว่าเตรียมร่มมาก็ดีนะ ใครจะมาก็เตรียมร่มมาก็ดี ว่าอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนเราวันนี้ที่ผมว่าอากาศเย็นๆลมแรง
เนาะ
ๆนี่มีอีกจุดหนึ่งตรงนี้
นี่ไงอันเนี้ยถ่ายขึ้นอยู่นะ
ได้นี่
เนี่ยได้
ลพบุรีเมืองเก่าของเราแต่ก่อน เฮ้ยนี่ก็ได้จุดนี้กำลังสวยไม่ได้สูงสำหรับคนกลัวความสูง ว้าว โอ้นี่โอเค สวยเลยอ่ะ <coughs> สวยเลย
อ้าวกล้องกูอยู่ไหน
มันได้ ฮะ
กล้องกูอยู่ไหน
มันได้ระดับพอดี ตรงนี้ได้ระดับสายตาพอดี จะเหลืองทองอร่าม
กล้องหาย
นี่หนึ่งจุด มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย หนึ่งจุด นี่น่าจะนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นเกี่ยว แกะแพะไก่ ปกติลมแรงงี้ไหมครับ ปกติใช่ไหม อ๋อสแตนหัวด้วน โอ้โหเต็มดาก แน่นดีว่ะตรงเนี้ย มุมนี้ดอกทานตะวันแน่นมากเลย ถ่ายดิ มุมนี้